สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับ วันนี้เรามาเจอกันดึกหน่อยนะครับพี่น้องครับ อืม อ่านะครับ อืมนะครับยังไงก็ไม่รู้นะอืม นะครับอืมสุดๆครับนะครับ พี่อัดมาวันไหนครับอ่าอัจฉริยะ ก็เดี๋ยวก็มาครับ นะเขาว่างวันไหนแล้วเขาก็มาละ นะมาวันไหนก็ลุกเป็นไฟละอัจฉริยะ นะครับวันก่อนมานี่ก็เพจแตกแล้วนะครับโอ้โหมาแฉมาอะไรนะอ่าอ่าพันตำรวจโทวางกล้องในโรงพักอืมพันตำรวจเอกอ่าเป็นไงส่งให้กับคนปล่อยคลิปคนปล่อยคลิปปล่อยเสร็จปล่อยเสร็จโพสต์ใส่ร้ายอาจารย์เดชาเลยโอ้โหอัจฉริยะเนี่ยแกเป็นฉากๆเลยมีหลักฐานครบ แต่การไม่แต่แต่เขาไม่ได้เปิดเผยก็ส่งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับเก็บไว้เป็นข้อมูล นะเรื่องกระบวนการปล่อยคลิปเนี่ยโอ้โหเรื่องการขุดอะไรต่างๆเนี่ยหาหลักฐานนี่อัจฉริยะเขารู้มีภาพถ่ายไปยืนหน้าโรงพัก นะครับแล้วโรงพักนี้ก็เป็นไงผู้กำกับก็ นะเป็นคนที่รับแจ้งคงแจ้งความคดีอัจฉริยะโดนกลั่นแกล้งก็หาดักฟัง นะผู้กำกับจบรุ่นไหนยังไงอะไรนะไปนั่งฉลองกัน นะคนปล่อยคลิปมีเมียไปด้วยร่วมงานโอ้ยมันหลักฐานมันชัดหมดอะ ไปฉลองกันที่ร้านนู่นร้านนี่ นะครับเรื่องการขุดการอะไรเนี่ยคุณอัจฉริยะเขาเต็มที่นะ นะท่านใดที่มีเรื่องราวอะไรต่างๆที่จะร้องเรียน ผ่าน มายังทนายคลายทุกข์หรือคุณอัจฉริยะก็ร้องเรียนได้ นะครับหรืออันไหนถ้ามันเกินกำลังผมก็ส่งเข้าไปในกลุ่มผู้สื่อข่าวให้เขานำเสนอออกสถานีโทรทัศน์ช่องไทยรัฐนะช่องอะไรช่องแปด ช่องอมรินทร์อะไรต่างๆช่องสามได้หมดนะ นะครับใครที่ไม่รับความเป็นธรรมอะไรนะส่งมาเลยครับ ทุกเรื่องครับ ส่งมาทาง inbox หรือไงก็ได้ส่งมาได้เลยนะครับยินดีนะครับที่จะให้ความเป็นธรรมกับท่าน นะแต่ผมไม่ใช่พวกรับจ้างปล่อยคลิปนะ เพราะว่าการรับจ้างปล่อยคลิปเนี่ยมันอันตราย พอปล่อยคลิปเสร็จเนี่ย พวกเดียวกันก็อาจจะสั่งฆ่าสั่งเก็บก็ได้ไปไหนมาไหนก็ต้องระวังอาจจะโดนฆ่าเพราะรู้ความลับเยอะ ในขณะเดียวกัน นะพวกรับจ้างปล่อยคลิปพอปล่อยไปแล้วก็ไอ้พวกที่เสียเสียผลประโยชน์ นะพวกผู้ต้องหาก็สั่งฆ่าเหมือนกันเพราะนั้นก็มีโอกาสตายต้องสองทาง นะแต่ถ้าใครมีคลิปเด็ดมีอะไรก็บอก เดี๋ยวผมเอาไปนะเอาไปส่งให้ นะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับยินดีนะครับใครไม่ได้รับความเป็นธรรมแจ้งมาได้นะ นะจะให้ผมให้คุณอัจฉริยะช่วยอะไรยังไงก็บอก ขอให้เป็นเรื่องจริงมีพยานหลักฐาน นะครับมานะครับนะใครที่เป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยสบายใจได้ นะผมกับอัจฉริยะสองคนนี่เราเพื่อนกันอัจฉริยะนี่ครับพวกสายบู วิศวกรสายบูนักขุด ลุยส่วนผมเป็นนักกฎหมาย นะก็จะให้ความรู้ทางกฎหมายก็เสริมเมื่อคุณอัจฉริยะ นะครับนะก็ช่วยกันเราสองคนเพื่อนกัน ไม่มีการมานั่งหักหลังกันไม่ใช่เผลอปุ๊บเอากล้องไปซ่อน อ่าบันทึกไว้แล้วก็ไปไงตบทรัพย์ ตบทรัพย์ไม่สำเร็จก็ไปไงปล่อยคลิป นะพอปล่อยเรียบร้อยทำลายคู่ต่อสู้เรียบร้อยปุ๊บไปไงใส่ร้ายคนอื่นชาวบ้านต่อนี่เขาเรียกว่าความระยำของคน แล้วตอนนี้ก็โดนตีแผ่แล้วก็ก็หมาเนี่ยหมาแล้วเป็นหมาไปแล้ว นะครับ ติดต่อทางช่องไหนก็ทางเนี่ยนะทางเพจทางอะไรเยอะแยะไปครับดูเองครับติดต่อทางไหน นะครับคุณติดต่อกันเอง นะทางเพจทาง inbox อะไรก็หาทางกันเองแล้วกัน ถ้าติดต่อผมไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต้องติดต่อกันแล้วนะ นะครับ Google ก็ได้อะไรก็ได้เยอะแยะไปหมด ว่ากันไป เอ่อพรบคอมคืออะไรพรบคอมก็คือหมายถึงการโพสต์ ข้อความการโพสต์ภาพการแชร์อย่างเงี้ยนะแต่ถ้ามันเป็นความเท็จเช่นบอกว่าทนายคลายทุกข์รับคลิปมาแล้วตบทรัพย์อย่างเงี้ยมันเป็นความเท็จอย่างเงี้ยเขาเรียกผิดพรบคอมเอาความเท็จไปโพสต์ไปแชร์ นะครับมีคนถามมาก็ตอบภาษาชาวบ้านแล้วกันนะ เออ นะครับอืมว่ากันไป นะครับอืม ก็คดีบ้านกกอกตอนนี้ก็รู้สึกว่าวุ่นวายกันใหญ่แล้วใน YouTube ผมไปอ่านดูนะมีข่าวลือว่า อ่ะ อ่าลูกความคดีบ้านกกอกขอเงินคืนคืนไปแล้วครึ่งหนึ่ง นะครับก็ไม่รู้ว่ายังไงบางคนก็บอกว่ามีการรับค่าทนายสองต่อรับรับจาก เอฟ ซี ด้วยรับจากลูกความด้วยโอ้โหทนายความมันไปขนาดนั้น นะแล้วคดีบ้านกกอกก็ลือกันนะครับ นะเขาบอกว่า นะ คดีบ้านกกอกมีบางคนไปโม้บอกว่าคดีไม่ถึงศาลพยานหลักฐานไม่มี ได้เงินได้ทองมาเยอะแล้ว พอต่อมาไปไง เออนะปรากฏหลักฐานแน่นอัยการแจ้งข้อหาเพิ่มฆ่าคนตายโดยเจตนา จากสิบห้าปีเป็นประหารชีวิต อ่ะอ้าวตอนนี้ก็อ้าวต้องไปศาลอีกแล้วจากเดิมบอกไม่ถึงศาลเสียเงินเสียทองไปแล้วคราวนี้บอกเอ้าไม่ใช่แล้วเนี่ยตอนนี้บอกอ้าวโทษประหารชีวิตแล้ว นะลูกความก็เกิดความเครียดเอายังไงแน่ว่าตอนแรกเองบอกพยานหลักฐานอ่อนนะคดีไม่ถึงศาลตอนนี้เป็นไงนะฆ่าคนตายก็แจ้งไม่ได้ตอนนี้เป็นไงโอ้โหจาก นะจากลักพาตัวเด็กอ้าวพูดภาษาชาวบ้านนะอันนี้กลายเป็นฆ่าฆ่าเด็กแล้วโทษประหารชีวิตเอ้าเฮ้ย ลูกความก็เริ่มสงสัยแล้วเนี่ยเขาเขาลือกันใน YouTube เนี่ย เอาตายห่าแล้ว กุนซือบอกว่าอะไรเนี่ยเฮ้ยหลักฐานไม่มี นะคดีไม่ถึงศาลหรอกอัยการสั่งไม่ฟ้องหรอกเอาตายแล้วตังก็จ่ายไปแล้วทำไงอะเรียกคืนก็ไม่ยอมให้ ตอนนี้เป็นไงโอ้โหโดนเพิ่มข้อหาหนักเขาแล้วทำไงอะยุ่งละสิ สถานการณ์บ้านกกอกตัวนี้ก็เหนื่อยสงสารผู้ต้องหา นะครับตังก็เสีย เครียดก็เครียดดูหน้าตาแกตอนหลังแกเริ่มเศร้าเล่านิทานแล้วตอนนี้ ผู้ต้องหาที่กกอกเริ่มเล่านิทานแล้วครับ เริ่มเล่านิทานอ่าพาดพิงไปถึงแม่ผู้เสียหายแล้ว เริ่มเครียดแล้ว อ้าวทำไปทำมานี่กลายเป็นอะไรฮะ อ้าวเฮ้ยตอนแรก เฮ้ย นะมีผู้อวดรู้คนหนึ่งมาบอกว่าโอ้โหถ้าจ้างผมนะ ถ้าให้ผมดูแลนะครับคดีไม่ถึงศาลแล้วครับพยานหลักฐานอ่อนครับ นะไปไม่ถึงศาลแล้วคดีฆ่าคนตายไม่มีไม่มีเชื่อผมเถอะ นะเชื่อผม นะสุดท้ายเป็นไงโอ้โหหลักฐานแน่นเลย จากลักพาตัวเด็กไปนะไปตายตอนนี้กลายไปแล้วฆ่าคนตายประหารชีวิตจากเดิมสิบห้า อ้าวว่าไงเฮ้ยไม่เป็นเฮ้ยไม่เป็นเหมือนที่โม้ไปเลยเอาตายแล้วทำไงอะ ยุ่งแล้วครับผู้ต้องหาตอนนี้เครียดแล้ว นานแล้วตังค์ที่จ่ายไปแล้วทำไงแล้วนี่ต้องจ่ายเพิ่มอีกไหมเนี่ยคราวแล้วไม่ถึงศาลก็ไม่ไม่อ่าก็จ่ายไปอันนี้กลายเป็นว่าจะถึงศาลแล้ว ถึงศาลแล้วดีไม่ดีจะถึงคุกอีกเนี่ย หัวเราะหน่อยครับอาจารย์ <laughs> เนี่ยแหละครับเนี่ยดูนะคนเราเนี่ยนะเนี่ยมันบางสิ่งบางอย่างเนี่ยต้องระวัง ก็ฝากพี่น้องประชาชน ระวังกันหน่อย นะครับระวังหน่อยนะครับ นะ จะหาที่ปรึกษาอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าด้านไหนก็แล้วแต่ ด้านกฎหมายด้านอะไรต่างเนี่ยก็ต้องระวัง นะโอ้ไม่ต้องห่วงครับหลักฐานห้องสู้ได้เลยคดีนี้ไม่มีอะไรเลยประจักษ์พยานก็ไม่มี นะไม่เห็นตอนที่เราอ่าอุ้มเด็กอุ้มอะไรขึ้นเขาไม่มีครับ นะหลักฐานอ่อนมีแต่ซิงโคตอนอะไรต่างๆโอ้โหสบายหลักสำนวนเห็นแล้ว นะโอ้โหโมสุดท้ายเป็นไง นะโดนข้อหาฆ่าคนตายจนได้ นะบอกไม่โอ้ยตำรวจไม่รู้จะสั่งฟ้องบ้างอัยการไม่รู้จะสั่งฟ้องบ้างสุดท้ายเป็นไงเรียบร้อยหมด นี่แหละครับ นะ เป็นอุทาหรณ์นะครับ เวลาเรามีคดีความเนี่ยถ้าถ้าติดตามทนายคลายทุกข์เนี่ยอาจารย์จะสอนให้ตรงไปตรงมาครับ เชื่อตัวเองไม่ต้องเชื่อใครไม่ต้องมาเชื่อผมด้วย เข้าใจนะอ่านะครับ เอ่อ นะครับอันนี้ก็หนึ่งเรื่องนะฮะ ช่วยพูดถึงเรื่องข่าวที่ว่าลูกสาวนายพลเช่าคอนโดอยู่ นะครับแล้วก็ แฟนติดโควิดตัว